ท้ายก็ได้ ส่วนตัวนี้ Air in Tank Filter ก็คือเหมือนฟิลเตอร์ตู้ปลาทั่วไปครับพี่ ไม่ควรให้มันหนาเกินไปก็ฉีกให้มันบางๆใช่
อ๋อต้องใส่สองอันเลยหรืออันเดียวยาว
อ่าตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ HEPA filter
ทำไมไม่อันนี้อันยาวเลยล่ะ
อ่ามันสอดยากครับพี่
อ๋อเหรอ
จริง ๆ ก็สอดได้เวลาเวลาเราทำความสะอาดอ่ะมันจะสอดยาก
สอดยากใช่ไหมอืมเหตุผล
ใช่ครับ ที่ความสะอาดก็คือถ้าฝุ่นเยอะๆก็เอามาล้างน้ำธรรมดาถ้าเราไม่ล้างก็มีเยอะก็ตัดเปลี่ยนเลยก็ได้
อืม ทิ้งเลย
ครับ
อืม
ทิ้งเลยเพราะราคามันก็ไม่แพง ตัวนี้เขาเรียก HEPA filter ก็คือเปลี่ยนทุกๆ ห้าพัน ชั่วโมง
ห้าพัน
เราจะรู้ได้ไงว่า ห้าพัน ชั่วโมง ก็คือซอฟต์แวร์มันจะบอก
อืม
มันจะขึ้น Alarm Preventive Maintenance ก็คือแสดงว่าปกติตั้ง ห้าพัน ชั่วโมงปุ๊บมันจะเข้าดาวมาเรื่อยๆจนถึงศูนย์ ศูนย์ปุ๊บมันจะแจ้งว่า Preventive Maintenance คือเรียกช่างบริษัท
อืม
ก็คือหรือถ้าทางโรงพยาบาลหรือว่าทางหัวหน้าวอร์ดเขาเอ่อเขาซีเรียสจริง ๆ คือเครื่องอะใช้งานได้ ถ้าเขาซีเรียสก็คือช่างโรงพยาบาลก็เข้าไปก่อน ไปเซตวันเวลา เซตให้ ห้าพัน ชั่วโมง แล้วก็เครื่องก็ใช้งานได้ปกติ
อืม
จะไม่เกี่ยวอะไรที่ alarm อะไรทั้งสิ้น
แต่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมใช้งาน
ไม่ไม่มีครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างบริษัทก็จะไปดูให้ซ้ำอีกที
ครับ
แต่อย่าอย่าลืมแจ้งเขาแล้วกันนะครับพี่
อืม
คือราคาแจ้งเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเครื่องเนี้ยห้าพันชั่วโมง
โกงเวลาไว้ก่อน
ใช่ครับ ตัวนี้เราอ่า reset ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่แนะนำให้เปลี่ยนทุก ห้าพัน ชั่วโมง ในกรณีที่ว่ามันตันปุ๊บ blower มันจะทำงานหนัก คือมันดูด pressure ไปไม่ได้ ดูดลมเข้าไปไม่ได้ เราสู้เปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า ดีกว่าไปเปลี่ยน blower เพราะราคามันหลายสิบเท่า
อืม
ยอมเสียเปลืองตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า blower จะได้ทำงานสะดวกขึ้น ตัวนี้จะเป็น
อืม
high pressure กับ low pressure high pressure ก็คือใช้กับ pipeline ทั่วไป ส่วน low pressure ก็คือใช้กับพวกในการ transfer ครับพี่
อืม
ก็คือใช้ใช้ผ่าน flow flow meter โดยการเป่า ซึ่งตัวนี้มันจะแตกต่างกันยังไง
อ๋อไอโฟ
เดี๋ยวค่อยมาดูด้านหน้า ส่วนตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์ได้ ตัวนี้ก็ใช้ตั้งแต่ร้อยจนถึง สองร้อยสี่สิบ ก็คือต่างประเทศก็ได้บ้านเราก็ได้
อืม
ความถี่ก็ได้ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ส่วนตัวที่ว่า High กับ Low ผมจะให้มาดูว่าตรงนี้มันแตกต่างกันยังไง มาที่ Utility แต่ส่วน Password ก็ ผมไม่บอกหรอก แต่มันก็มีแล้วล่ะ แต่ไม่ควรเข้าไป คือเข้าไปก็ได้ครับ
Pressure valve ปุ๊บก็ servo valve ชุด servo valve ก็จะมีชุดบอร์ด
เจ็ดหนึ่ง
ปรับพี
สามสอง
อาร์ปรับค่านะครับ
มี config
แล้วก็พวกดิน
ก็คือสามารถตั้ง
พวกนี้
ค่า แต่ส่วนมากคือทางบริษัทจะ set up ไปให้แล้ว มีกราฟิกเลือกเป็นอะไร
ตัวนี้เป็นแกนไส้ในจะเป็นชุด
set up เป็นอะไรเนี่ย ก็คือมี adult หนึ่ง adult สอง ก็คือ ถ้าทางบอร์ดต้องการแบบแบบไหน สมมุติว่าคนไข้คนนี้มาบ่อยเขาจะเซตให้เลยเฮ้ยคนนี้มาละ
ที่จุดนี้
เซตนี่ปึ้งเลย
เป็น
ไม่ต้องเซตอะไรมาก
รวมจาก บอร์ดต่างๆนี่ก็จะเป็นเมนบอร์ดพวกนี้นะครับ
ก็คือเซตให้เป็น standard ของเขาไป ด้านหน้าจอ
ซอฟต์แวร์ก็จะเป็น EEPROM สองตัวแล้วก็
ส่วนตัว
แฟลชไดรฟ์นะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุด display นะครับชุด display กราฟิก display
ตัวนี้ก็เป็นหน่วย
นะครับ
ก็จะเป็นโหมด High กับ
ถ้าเผื่อหน้าจอลายอะไรเงี้ยก็
E ที่ผมบอกเมื่อกี้
หน้าจอดับก็เบื้องต้นก็ดูโค้ดก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปแต่ระบบไฟระบบไฟมาแล้วนะครับก็โอเคมาดู graphic board ส่วนมากก็เจอ graphic board
อ่า มันจะมี High กับ Low สังเกตดูตัวนี้ถ้าเราเลือกเป็น High ตัวนี้ก็สามารถปรับได้
นี่ก็จะเป็น ตัวแบตที่
ปรับแทน Flow แต่ถ้าเราเลือกเป็น
ที่ไฟวาล์วก็จะเป็นกลมๆ
Low ตัวนี้ปรับไม่ได้ใช้ปรับ
ก็เป็นแกน
Flow meter แทน
ตัวนี้
มันจะแตกต่าง
อืม
ชุด
กันตัวนี้
ส่วนที่ออก
ambient
flow meter
วาล์ว
ครับครับผม บางทีเอ้ยเครื่องเสียหรือเปล่า แต่ที่ไหน
อืม
pressure มี
ได้ไปเลือก Low ไว้
ก้อน
อืม
ครับ
แล้วก็ส่งให้คนไข้
เพราะนั้นเราเลือกเป็น High ไว้ก่อน
ดูนะครับ
โอเค
ในตัวที่
ส่วนหน้าใช้งาน
จับเป็นโซนมาก็คือเปิดใช้
หน้าใช้งานก็คือ หนึ่งพอร์ตเสียบยู
ทำงานตลอดก็จะกดกดกดใช่ไหมครับ
เอส บี พอร์ตเสียบ ยู เอส บี มีหน้าที่ก็คือ
ไม่มีไฟเครื่องไฟดับก็จะไม่ทำงาน
เอ่อมีสำหรับอัพซอฟต์แวร์ กับดาวน์โหลด
วาล์วก็จะเปิด
ข้อมูล
คนไข้สามารถหายใจ
อัพซอฟต์แวร์ในกรณีที่ว่าทางต่างประเทศก็จะมี ดีไซน์ซอฟต์แวร์คือ development ซอฟต์แวร์ใหม่ๆมาเขาจะส่งมาแล้วก็เราก็อัพ อัพเพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุด
จ่าย volume ไฟ ตามที่เรากำหนด
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ตัวเนี้ย
ส่วนตัวนี้ก็อีกอีกข้อมูลหนึ่งก็คือดึงสามารถดึง
ตัวจะทำงานก็คือ การจ่าย
Event Log ก็สามารถดึง Event Log Instrument Report ก็คือพวก Serial พวก Revision อะไรพวกนี้ที่พี่เขาอธิบายเมื่อเช้า
ถ้าตรงนี้ตรง แคลตัวนี้
เพื่อที่จะไปเก็บไว้ในข้อมูลแฟลชไดรฟ์
test สิบสี่ไฟวาล์วจะมีค่าแคล
ครับ หน้าการใช้งานผมจะไม่เข้าลึกนะเพราะว่าเรื่องเรื่องการใช้งานผมไม่ไม่ค่อยสันทัดเท่ากับ Special Product
ยี่สิบกับห้าร้อยมิลลิลิตรเทียบ โดยการเปิด ค่าต่ำ ยี่สิบค่าสูง
ก็คือมีโหมด
เทียบกันแล้วก็เป็น
ทั่วไป
limit
ครับ มีโหมดทั่วไปเหมือน standard ทั่วไปครับ แล้วปุ่ม
อืม
utility ก็เมื่อสักครู่
ในภายในเครื่อง
event ค่าต่างๆที่ error ไว้
Password มันเหมือนกันทุกเครื่องไหมครับ
อ่าเฉพาะ C ซี ทู ซี วัน password ตัวเดียวกันครับ
ทำ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ทำอยู่
เจ็ด
สามสอง
แต่ปล่อยลมน้อย
หนึ่งสามสองครับแต่ผมแนะนำพยายามอย่าไปเข้าดีที่สุด
แล้วเรามา cal เราไม่ได้ค่า
แต่เข้าเข้าดูได้ฮะแต่ว่าถ้าไปแก้ไขใช่ครับ
อยู่เฉย
หรือซ่อม
มันจะ
ๆเดี๋ยวเพี้ยนหมด
คือคือมันเหมือนกับเราจะไปสร้าง
ไม่นะครับ
คือมากมากกว่าเก่า
ครับบางทีเคยไม่ไม่ฟ้อง alarm เลยเพราะบางทีเพราะว่ามันก็จ่ายอยู่แต่จ่ายไม่ตรง
หน้านี้นะครับก็คือหน้าหน้าเวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมันจะมีที่ adult หนึ่ง
นะครับประมาณนี้ จ่ายลมค่อย หรือแกนติดก็จะ
adult สองที่ผมบอกเมื่อกี้คือถ้าเรา
alarm ว่า
fix มาคนไข้คนนี้มาปุ๊บดึงเสียบแล้วก็เลือก adult สองเลย
โค้ดนั่นแหละ แต่โค้ดผมไม่แน่ใจโค้ดอะไร
คือสะดวกสดาสบายกับ
ห้าศูนย์เก้า
ผู้ผู้ใช้งาน
ห้าศูนย์เก้าเป็น
สองเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่เขาก็จะคำนวณให้
ครับครับใช่ใช่ตัวนี้ alarm ห้าศูนย์เก้าแต่ mixer valve ก็ห้าห้าศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์
หรือ ก่อนหน้านั้นเรา cal อะไรเรียบร้อยแล้วก็เลือกเป็น last patient เลย
ห้าศูนย์เจ็ดตัว mixer valve ใช่ตัวตัวนั้น
มีเพชรด้วยเหรอฮะ
ตัวไหนครับ
เลยไม่ได้ถ้าไม่ไม่อยู่
Adult เพชร
adult pediatric
ใน อ่าประมาณ
ก็เลือกเป็นเด็กอะฮะ
คือ เออมันเลือกตรงไหนฮะ
servo valve เป็นชุด servo valve ตัวไฟวาล์วนี่แหละ ครับ
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ
ที่ที่ไม่ตรง
เลือกเป็นเด็ก เนี่ย
เอออ๋อ
ใช่
มันพยายามพยายามแต่ไม่นั่นก็ alarm ปล่อยลง
ข้อควรที่
ใช่
อยากจะให้ทาง พี่ๆช่วยก็คือ
ก็ มันไม่ไหวจ่ายไม่ไหวติดติดขัดขัด
เอ่อ หน้า System ครับพี่
บางทีมันก็ มันคอยมันก็ช็อตมันก็มี
หน้า System
พอช็อตปุ๊บมันก็ alarm
คือช่วยในกรณีที่ว่าต่อให้เครื่องในประกันหรือนอกประกันถ้าถ้าบางที
ใช่ ใช่ครับ น็อกไปเลยตื้อไปเลย
รอช่างบริษัทเนี่ย
มันจะเซฟ
อาจจะระยะเวลาในการเดินทางมาอาจจะ late นิดนึง แต่ถ้า พี่อยู่ใกล้ก็คือ
การเข้าโหมด
สามารถเข้าไปช่วยดูได้สมมติถ้าเขาแจ้งแจ้งผ่านช่างใช่ไหมก็คือช่างของโรงพยาบาลก็คือเข้าไปดูให้หน่อยก็คืออย่างเทส
ก็จะมี เข้าโหมด อ่าเข้าเข้าโหมด config ก่อนเนาะ
Tightness test ไม่ผ่าน flow sensor test ไม่ผ่านเท่าที่เจอก็คือ
คอน config ก่อนก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสีย
โหมดเครื่อง
คือในในกรณี
โหมด config mode เนี่ย
นี้คือเสียไม่ใช่เครื่องเสีย
จะใช้ลักษณะที่ว่า
แต่เป็นชุด circuit
อ่า on off
คือ leak มั่ง เช่น water tap
oxygen cell ตัวเนี้ยใช้
in เอ่อ filter bacteria filter
on off oxygen cell แล้วก็ปรับค่า
ลืมปิดมั่ง
I ต่อ E เป็น
water tap วิธี water tap ก็คือต้องบิดสุดแล้วก็ถอยมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม
peak flow ถ้าหมอเอาแต่ peak flow ไม่เอา
ส่วนหนึ่ง water tap
I ต่อ E ก็มาปรับตรงนี้
สองชุด chamber มีปัญหา leak เลอะอะไรประมาณนี้
ก็จะขึ้น config มาให้นะครับ
ก็คือแก้ไขง่ายๆ ก็คือวิธีการ test ก็คือ
เลือก
ตัดชุด water tap ทิ้งให้หมดเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นคอนอันแรกก็จะเป็น
ให้เหลือ circuit แค่นี้อ่ะ
ละเอียด ตัวนี้ไอ้เข้มๆนี้ก็คือเลือดอะไรจางๆก็คือสามารถเลือกตัวนี้ได้
แล้วก็ test tightness ก็คือ test test รั่วครับ test รั่วว่าเอ่อ circuit เส้นไหนรั่ว
แล้วก็
เพราะว่ามันมีหลายเส้นใช่ไหมเราไม่รู้เอา
เซลก็คือตัวนี้
คิดว่าเซตของเรามั่นใจที่สุดอะ ที่จะอยู่ห้องช่างหรืออะไรก็ได้ เอาตัวนี้ไป test
ตัวนี้ไป
ที่เรา test ก็จะมีหนึ่ง
ถ้าไม่ on ก็ off
tightness test
ตัวนี้ก็คือ
วิธี test tightness ก็คือเรา standby เครื่องแล้วก็
control แบบไหนแบบ peak flow หรือ
กด tightness
I กับ E
มันจะบอกว่า disconnect patient แล้วก็ถอด
แล้วแต่ ที่คุณหมอเขาเลือก ถ้าเป็น peak flow ก็จะเป็น peak flow
แล้วก็บอกว่า tightness system ก็อุดเข้าไป
peak บางที่ อ่าเขาไม่เอาไม่ถนัด I ต่อ E ถนัด peak flow ก็มาเลือกตัวนี้นะครับโหมด แล้วก็จะมีเรื่องการ ปรับ
เราก็บอกว่า connect patient ก็ใส่เข้าไป
พ่นยา
คือถ้ามันผ่านเครื่องใหม่จะต้องถูก
โดยเลือกพ่นเป็นนอก
มันจะแตกต่างกับ ราฟาเอลใช่ไหมราฟาเอลมันจะบอกว่า
แล้วก็ ช่วง expire ระยะเวลาก็จะดูตรงนี้
complete หรือ success เนี่ย ผมจำไม่ได้ แต่ตัวนู้นจะมีบอก
มันไม่หมดสักทีเพิ่มเวลาได้ไหม
ส่วน flow sensor ก็คือต่อปกติเงี้ยฮะ แล้วก็เขาจะบอกว่า disconnect patient
standard ก็ทำ
หรือเราไม่ต่อก็ได้ เราก็ให้ turn
นี่ก็คือ
turn ก็คือกลับ
config
ถามว่า turn ตรงนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันแต่มันช้า
มีอะไรก็จะเป็น
เรา turn ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ก็จะเป็นโชว์
ก็คือ flow sensor เวลาใช้งานก็คือ
โชว์ค่า
สายน้ำเงินต่อน้ำเงินขาวต่อขาวก็คือสายน้ำเงินจะต้องต่อกับคนไข้อยู่แล้ว
ที่เป็นสี่ค่าของ หน้ามอนิเตอร์ นะฮะก็จะแล้วแต่เราจะเลือกเป็น peak เรียกโชว์ขึ้นมาโชว์นะครับหรือ expire volume เป็นอะไรเงี้ยสามารถเรียกโชว์ได้
เวลาเปลี่ยนเซตหรือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนคนไข้ผมแนะนำให้
สี่ค่า
calibrate ทุกครั้ง สองตัวเนี่ย calibrate ทุกครั้ง เพราะว่าบางที volume มันค่อนสำคัญบางทีเซตรั่วอะไรมั่งเราไม่รู้
สามารถเซตวันที่เวลาได้
จะต้องอยู่ในเวลาที่เขากำหนดอ่ะมันก็ไม่ไม่ได้เร็วมากเกินไปไม่ได้ช้าเกินไป
พอเซตปุ๊บแล้วก็มากด ตัวนี้ set date and time ส่วนมากไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันอัปเดตตลอดนะครับผม Option ตัวนี้ถ้ามี
เครื่องรุ่นนี้มันเหมาะสำหรับที่ว่าโรงพยาบาล
เครื่องมี option อะไร
โรงพยาบาลอำเภอครับที่ว่าไม่มีไฟไลน์
on แล้ว
ครับ
สำหรับ refer
ครับ
ดีนะ
แต่โรงพยาบาลใหญ่ๆเขาก็นิยมใช้เหมือนกัน ก็สะดวกสบาย ส่วน โอ ทู Cell ตอนนี้คือผมแนะนำถามว่า cal ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคือ cal ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ cal ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเวลาอ่านจริง ๆ มันไม่ตรง ควรที่จะต่อ high pressure แทงแล้วก็ cal มันจะนานสักพักหนึ่ง ถามว่าผ่านไหมมันผ่านเหมือนกันแต่ว่าอ่านไม่ตรง ในกรณีที่ว่า โอ ทู Cell เสื่อม ถ้าเสื่อมคือ cal cal แล้วไม่ผ่านคือมันกากบาทแล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้
ซอฟต์แวร์ก็คือกดสองปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็เปิดเครื่องนะครับกดจนกว่าหน้าจอจะขึ้นหน้าจอ
เลือกเลือกตรงนี้ครับสมมุติถ้าในกรณีที่ว่าเรา cal ไม่ผ่านแล้ว เราไม่มีงบซื้อก็ติ๊กติ๊กเอาไป หน้านี้หน้านี้ก็จะไม่มีครับมันจะแตกต่างกับ Rafael กับกาลิกาลิคือสามารถถอดตัวนี้ออกได้เลย
แค่ config เฉยๆเราก็กดตรงนี้ไม่ต้องกดตรงนี้
คือถอดไปแล้วก็ถอดไปได้เลย แต่ของเราถอดไม่ได้ ถ้าไม่มี โอ ทู Cell ปุ๊บเนี่ย มันจะ boost เครื่องไม่ขึ้น มันจะเป็น alarm technical fail
เป็นเรื่องเช็คไมโคร
อ๋อถ้า off อย่างนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติใช่ไหม
ใช่ครับพี่ คือถ้าเราปิดเครื่องจะต้องมา off ไปทุกครั้งครับครับ
อืม
วิธีให้ผมดูตัวนี้นะครับ สมมุติถ้าเราในกรณีที่ว่าพี่สั่งซื้อใช่ไหมก็ดูวันเวลาที่เราสั่งซื้อไปว่าปีที่ผลิต
อืม
เดือนไหนฮะ บางทีทางเราส่งไปเป็นปี สิบ หรืออะไรเงี้ย เรามีสิทธิ์ที่จะไม่รับได้ ก็คือเป็นผลประโยชน์ของทางโรงพยาบาล
อืม
ก็รบกวนให้ดูตรงนี้ด้วยแล้วกัน
อย่างน้อยต้องภายในปี
จริงภายในหนึ่งปีครับพี่
ภายใน
บวกลบมาพี่
จำเป็นไม่ต้องซื้อของ E for L
ไม่จำเป็นครับพี่ ขอให้
เป็นรุ่น
ของ ครับของตัวไหนก็ได้ ขอให้ คือเซ็ตหรือว่า flow sensor ซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อของบริษัท พี่จะซื้อของที่ไหนก็ได้ ถูกกว่าก็ได้
ครับ
แต่ถ้าให้ดีซื้อของบริษัทผมก็ดี
Off แต่ต้องคาไว้
ครับ ก็คือ off แต่ต้องคาต้องมี แต่ถ้าไม่มีคือถ้าเราที่ถอดเงี้ย
ไม่มี boost ไม่ได้
เวลา boost boost ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ เดี๋ยวสุดท้ายเลยผมลองให้ดู Start patient ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า control ปกติ ตัวนี้เดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรเดี๋ยวถามพี่เขาพี่เขาค่อนข้าง
ครับ
อ่าหน้าหน้าหน้านี้ผมขอขออนุญาตผ่านมีอะไรสงสัยไหมครับพี่
ไอเนี่ยตรงเนี้ยคืออะไร
อันนี้เป็น alarm ที่ค้างไว้ว่าเครื่องมันมี alarm อะไรไหม
ค้างอยู่
คือเครื่องสมัยก่อนครับพี่พอมัน alarm เสร็จใช่ป่ะครับพอคนไข้กลับมาหายใจปกติ alarm มันก็หายไปละ
เออ
มันตอนเราต้องไปดูในอีเวนต์ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาขึ้นเครื่องหมายตกใจขึ้นมาให้เรา
ครับ
remind ว่าเฮ้ยเมื่อกี้คนไข้เกิด alarm นะ
อ๋อ
แล้วลองดูซิที่หายใจปกติมันปกติจริงหรือเปล่า
ไปดู
ใช่แล้วเรากด reset ไป reset มันก็จะหายไป
reset ปุ๊บมันจะหายไป
ในนี้หายนะครับ แต่ใน event log
อืม
ยังมีอยู่
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น limit
อืม
limit ต่างๆที่คุณชุพลใช้ครับ
เดี๋ยว ครับ
ก็มีหนึ่งสองแล้วก็ loudspeaker แล้วแต่ว่าจะต้องการเสียงดังมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ จำเป็นมากสำหรับเวรดึกครับ
เพราะบางที alarm มันก็
ตื่นมาปิดต่อ <chuckles>
นอนนอนไม่หลับฮะ บางทีไม่มี
ต้องเปิดให้ดังสุดครับเพราะนอนไกล
ส่วนหน้าหน้านี้เอ่อมันจะมีหลักๆก็คือมีปุ่ม power
ครับ
มีล็อกล็อกปุ่ม อ่าล็อกปุ่ม คือบางทีคนไข้กดเล่น หรือลูกคนไข้กดเล่น
เออ
ครับ แล้วตอนนี้ โอ ทู ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา
ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นการเอ่อ hold lung ครับ
ใช่ครับ มันจะมีสองอันในนั้นครับ คืออันเนี้ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนด้วย แล้วมันมีฟังก์ชันซ่อนอยู่อันนึงเรียกว่า suction to นะครับ ลองดู อันนี้อาจจะแนะนำพี่พยาบาลที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ มันจะเป็น suction to เรากดเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนใช่ไหมครับ มันจะ on จากจากที่เรา on อยู่ครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สองนาที คือพฤติกรรมการ suction ของคนไข้เอ้ยของพยาบาลนะครับ ก็คือ standby เครื่องแล้วก็ suction ใช่ไหมครับ เออ standby เครื่องแล้วก็บีบ Ambu ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็ suction แล้วก็บีบ Ambu อีกใช่ไหมครับ ตอนนี้เราให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนบีบ Ambu ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนก่อนจะ suction ปลด tube ครับ เครื่องหยุดจ่ายอากาศเห็นไหมครับ เราก็ suction คนไข้ไปปึ๊บปึ๊บ เอาเครื่องกลับมาต่อครับ auto ventilate เลยครับ
อืม
ventilate แล้วนะครับ ด้วยอะไรครับร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนอีกสองนาที ก็เหมือนกับที่เราบีบ Ambu หลัง suction นะครับ อันนี้กดหนึ่งครั้งสั้นๆ จะเป็น manual breath แล้วก็กดหนึ่งครั้งยาวๆ ก็เหมือนที่น้องเขาบอกเนี่ยครับ เป็น inspiration hold นะครับ
พ่นยา
เอ่อในในส่วนของ alarm อะครับมัน
ครับ
ตรงหน้าจอเนี่ยโชว์ทั้งหมดอ่าระยะเวลาครับ
หนึ่งพันอีเวนต์ครับ
หนึ่งพันอีเวนต์
ใช่ครับ อันนี้จะเก็บไว้หนึ่งพันอีเวนต์
คือคือถ้าสมมติว่าเรา เราเราปิดเครื่องเนี่ยครับค่าก็ยังอยู่ไหมครับ
ปิดเครื่องแล้ว ถ้าปิดปุ๊บ
อ่าค่า
ใส่เป็น new patient ครับ
ค่าค่า alarm
หายหมดเลยครับ
อืมต้องไปดูใน event log
สาเหตุที่มันต้องให้หายไป ต้องไปดูใน event log ของเครื่องเข้าไปในฟังก์ชันที่เดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวน้องเขาบอกอีกทีนึง
ไปดูได้
อืม
ถามว่าทำไมให้มันหายไปเพื่อป้องกันการซ้อนทับกันของข้อมูล
อืม
ครับ
โอเคครับ
เชิญต่อโทษทีครับ
ปุ่มปุ่มนี้ใช้ไหมพี่ปกติ
เอ่อมันเป็น capture หน้าจอครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะ capture หน้าจอ เราโชว์อะไรอยู่ก็ตามเราเอา thumb drive เสียบครับ มันจะเป็น JPEG ไฟล์มาอยู่ในนี้เลย
ตัวนี้ทำได้ไหมฮะ
ทำได้ครับทำได้
ตัวนี้ก็ทำได้
ทำได้แล้วตัวนี้ทำได้
มันมันจะเก็บไปเองอัตโนมัติเลยนะฮะ
ปื๊ดไปเลยใช่ครับ ใช่ save เสร็จคือไฟดับครับ
อ๋อ
จะสังเกตว่าอะไรก็ตามที่เราให้มันฟังก์ชันเนี่ยไฟเขียวมันจะติด
เป็น JPEG อะฮะ
มันเป็น JPEG ไฟล์ครับ
อืม โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ โอ้ไปแล้ว
ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วไปเปิดเห็นเป็น JPEG ไฟล์
โอ้
อันนี้ก็เป็นพ่นยาทั่วไปครับ แล้วก็ alarm
ไฟล์ที่ออกมาเป็นไฟล์รูปเหรอครับเนี่ย
เป็นไฟล์รูปครับ เป็นไฟล์รูป
อันนี้อันนี้มีสงสัยอะไรไหมครับพี่ในหน้าส่วนนี้ ต่อต่อไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Service Mode นะครับพี่ วิธีปิดเครื่องก็คือกดนี้หนึ่งครั้ง แล้วกด Standby แล้วก็ปิดเครื่องกดค้าง ประมาณ สามถึงสี่ วิ วิธีเข้าเข้าโหมดก็คือกด lung hold ไว้ test lung hold แล้วแล้วก็ โอ ทู คือกาลิเหมือนกันไหมฮะ เมื่อเมื่อกี้ได้เข้า service
อืมคู่
อ่าเหมือนเหมือนกันครับปุ่มนี้เหมือนกันครับ
เออ กัน
ก็คือตัวนี้ค้างไว้แล้วก็กด เอ่อสองปุ่มนี้ยังค้างอยู่นะครับ จนกว่าเอ่อ test bar ตัวนี้มันจะขึ้น สีขาวๆเราค่อยปล่อย สงสัยอะไรถามได้นะครับพี่ หรือว่าจดไว้ก็ได้เดี๋ยวถามพี่คนเมื่อกี้ถ้าในเรื่องเกี่ยวกับใช้งานเครื่องลึกๆอะฮะ อ่ะแล้วก็ปล่อยมัน
อ๋อรอจนกว่าไอ้ขีดมันจะขึ้นใช่ไหม
ครับรอให้มันขึ้นครับ ถ้าเกิดเราปล่อยก่อนมันจะมันจะกลับเป็นหน้าหน้าใช้งานปกติ
ขีดขึ้น
ตัวนี้มันค่อนข้างสำคัญสำหรับช่าง เพราะเราสามารถไป test ได้ บางทีกด keypad ไม่ได้อ่ากด touch screen ไม่ตรงอะไรเงี้ย บางที ปัญหาเยอะอยู่แล้ว บางทีถ้าเฮ้ยเนี่ยกดไม่ตรงเนี่ย ก็เราก็สามารถเข้ามา test ในนี้ได้ หน้าหลักๆมันจะมี ventilator มี test มีเอ่อ event log แล้วก็อัปอัปเดตซอฟต์แวร์ ผมขออนุญาตอธิบายตัวนี้ก่อน หนึ่ง event log หนึ่งเราจะต้องมีแฟลชไดรฟ์ เอ่อไม่เกินแปดจิกครับ ดังนั้นที่ที่ทำไมถึงมาห้ามเกินแปดจิกเวลาเวลาเครื่องเนี่ยมันจะอ่านข้อมูลในนี้ก่อน สมมุติว่าเนื้อที่มันกว้างมันก็จะ คำนวณเนื้อที่มันทั้งหมดเนี่ยกว่ามันจะหมด ทางที่ดีคือถ้ามีแฟลชไดรฟ์สักหนึ่งจิกสองจิกก็ยิ่งดี มาเสียบก่อนแล้วมันจะดาวน์โหลดข้อมูลเร็วขึ้น Event Log ก็คือจะเป็นข้อมูล ที่เก่าๆที่มันผ่านมาว่ามีอะไรมั่งที่ที่น้องเขาถามเมื่อกี้ สอง Service Log ก็คล้ายๆกัน ว่ามันจะมีการเปิดเครื่องปิด test calibrate ไปเมื่อไหร่ ซึ่ง เอ่อเราไม่สามารถหลอกหลอกเอ่อฝรั่งได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในเครื่อง พอ save ปุ๊บตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์หมดเลย
อืม
รูปภาพก็ save ไปมันก็จะไปหมดเหมือนกัน อ่าที่ที่ควรที่จะทำผมรบกวนนะครับ สมมุติว่าอนาคตมันหมดประกันไปแล้ว
อืม
คือรบกวนเลยครั้งแรกก่อนจะทำอะไร ถ้าเข้า service หมดรบกวนให้พี่ช่วย save หน้านี้ให้
เซฟไว้ก่อน
ครับ เพราะว่าหน้านี้มันจะมีอะไรบ้างมี serial มี revision มีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
อืม
ในกรณีที่ว่าพี่ทำอะไรไปกด reset ไปเครื่องหายหมดเลย เอ่อมันไม่มีข้อมูลตัวนี้ พี่ก็จะต้องมา มาไล่อะแกะบอร์ดแต่ละตัวมาไล่จดแล้วก็คีย์ใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลามาก แต่ถ้าเรา save ปุ๊บ เราไปเสียบคอมปุ๊บ เราเปิดใน Notepad มันก็จะเห็นหมดเลย เราก็คีย์ตามนั้น
สตาร์ทใช่ไหม
แล้วก็กดสตาร์ทอันนี้ผมขอ save ให้ดูนะครับเพราะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าแฟลชไดรฟ์มันข้อมูลมันเยอะ เอ่อในในช่วงที่รอก็คือ
มันกินเนื้อที่เท่าไรไม่รู้สัก
ไม่ไม่เยอะครับพี่เป็นหลัก
เป็นเมกเงี้ย
ประมาณครับเป็นเมกครับพี่ไม่เยอะ แต่ว่าข้อมูลเป็นไฟล์เทคเล็กๆไงมันก็เลย save ทีละไฟล์ทีละไฟล์มันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเนื้อที่มันไม่เยอะ
แล้วอย่างงี้ไปเปิดไปเปิดแล้วมันจะเป็นไฟล์อะไร
เป็นเอ่อเป็นต้องเปิดใน Notepad ครับพี่
ต้องเปิด Notepad ใช่ไหมครับอื
ครับ Notepad WordPad
ม พวก Word พวกนั้นไป
มันก็จะเป็นไฟล์ไฟล์เหมือนอีเวนต์เมื่อกี้ว่าเครื่องเรา test ไป alarm อะไร event ที เอฟ อะไรอะไรประมาณเนี้ย
พวก Excel ก็น่าจะเปิดได้มั้ย
ผมเคยลองแล้วมันเปิดไม่ได้พี่มันเป็นต่างด้าว
เคยลองไหมไม่ได้เหรอ อืม
เป็น text file ครับ เปิด Notepad
อืมอืม Notepad
เปิด Notepad มันจะเป็นแบบเรียงให้
อ๋อ
แต่ถ้า เอ้ย Notepad มันจะเรียงรู้สึกอ่า Notepad มันจะเรียงเรียงเรียงเป็นบรรทัดเมื่อกี้
อืม
แต่ถ้าเป็นเปิดเป็นอย่างอื่นมันจะเป็นยาวไงพี่
ครับ
ยาวแล้วเป็นต่างด้าว
ถ่าย
รอจนกว่ามันจะขึ้น success นะครับ ในกรณีที่ว่ามันกรณีที่ว่าในการ transfer ข้อมูลนะครับพี่ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้เสียบเสียบ เอ ซี ไว้ ต่อให้มันมีแบตก็ตามขอให้เสียบเอ
ใช่มันนานใช่ไหมครับ
ซี ไว้ ที่สำคัญที่สุดคือเหมือนอัพซอฟต์แวร์ครับ ถ้าอัพซอฟต์แวร์นี่สำคัญมากเลย แต่ต้องมีแบตเตอรี่สองเสียบ เอ ซี
เอ๊ะแล้วมันเก็บได้เท่าไรเฉพาะตัวเครื่องมันนะครับข้อมูล
เก็บเก็บได้เท่าไหร่หมายถึง
ตั้งแต่คือตั้งแต่ใช้คนไข้คนแรกจนถึงแบบที่เราจะ
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะมากเลยแต่เก็บทั้งหมดเลยครับพี่
เยอะใช่ไหม
แต่ว่าข้อมูลตัวนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวถามพี่เขาอีกที
เหรอครับ เพราะว่ามันมัน overwrite เปล่าหรือว่ามัน
ครับมันมันจะไม่ทับครับพี่ เพราะว่ามันเป็นเวลา
เหรอครับ
ครับ มันจะเป็นเวลาสมมุติว่าของปีที่แล้วก็ยังอยู่
แล้วถ้ามันเต็มอะมันเต็มไหมมีวันเต็มไหม
ก็อาจจะมีเต็มครับพี่ ก็เต็มมันก็จะทับข้อมูลเก่า
ทับเก่าใช่ไหม
ที่มันเก่าๆหายไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปแทนไทยแต่ถามว่ามันเก็บได้เท่าไหร่ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ อืมครับๆ
ครับ ต้องให้เขาเจาะอีกทีอ่าตอนนี้คือเสร็จแล้วนะ ที่ที่เราที่จะต้องทำก็มีมี event กับ instrument instrument ก็คือเป็น serial ของเครื่อง password เอ้ยเอ่อ part number ของเครื่อง
ครับ
แล้วกดตัวนี้มันเร็วหน่อย
สวิงขึ้นไป สามร้อยสี่สิบ แต่ตัวนี้
เสร็จแล้วฮะ
บอกว่าสูงสุดได้เท่าไหร่
ตัวนี้เรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวขอถามอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าดูจากนี้มาในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อต้องไปเปิดในโน้ตดคอมพิวเตอร์
ครับ ครับครับพี่
โอเคครับ
อ่า ผมลืมไป ตัวนี้สถานะ เอ ซี คือปัญหาที่เคยเจอคือเอ่อเวลาเวลาให้ไปคือมันจะมีลูกค้าใช้กับปลั๊กพ่วง พอปลั๊กพ่วงใช้ใช้ไปมันหลวม ทีนี้ไฟตัวนี้ไม่ติด แต่ก็ใช้กับแบตจนหมด ทีนี้แบตจนหมดปุ๊บ แบตมันจะมีปัญหาคือ alarm อ่า require alarm ดีแบตเตอรี่ครับ ก็ดังนั้นคือถ้าเครื่องมัน alarm อ่ะ มันจะ alarm power loss พยาบาลเขายังไม่ค่อยสนใจหรอก เขาใช้ไปเพราะมันมีแบตอยู่ เขาก็กด alarm ไว้
อ้าวมันไม่ร้องเหรอครับ
อ่าถ้าโหมดปกติร้องครับ
อ๋อเหรอครับอืม
ถ้าโหมดปกติร้องแต่ถ้าโหมดนี้มันไม่ร้อง เพราะว่าโหมดนี้มันเป็นโหมดช่าง
เหรอครับ
ดังนั้นให้ดูให้รบกวนให้ดูตรงนี้ครับ ถ้าเราเสียบ เอ ซี แล้วมันไม่ติดแสดงว่า power supply เสีย ก็ก็เราก็สามารถถ้าถ้าต้องการแกะเครื่องจริงก็อย่างที่พี่พี่พี่เขาบอกว่า ให้ติดต่อช่างให้ไป train เป็นของเวลาเป็นเฉพาะก็ได้ แกะเครื่องซ่อมให้เลยอะไรเงี้ย
จะ จริงหรือเปล่าใช่ไหม หนึ่งก็คือเทียบ
เป็น case by case ไปครับ
เทียบ zero
ตัวนี้เสร็จแล้วก็จับ
ได้ ถ้าเกณฑ์มันก็
หน้านี้ก็จะมี test calibrate
ต้องได้ตามค่านั้น ประมาณนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวซอฟต์แวร์อัปเกรดก่อน ซอฟต์แวร์อัปเกรดคือตัวนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่า ทำได้เฉพาะเฉพาะช่างบริษัทหรือถ้าอยากทำจริงๆ ถ้ามีอัปเกรดก็เราก็ไปดูเขาก็ได้ ในการอัปเกรดซอฟต์แวร์ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเอ่อ internal calibrate full cal ทั้งหมดเลย เพื่อที่จะให้เครื่องมัน stable ครับถ้าเราอัปเกรดแล้วไม่ได้ทำ cal คือเครื่องมันจะมีความแม่นยำมันจะไม่มี ตัวนี้ก็คือไม่แนะนำให้ให้ทางช่างโรงงานทำถ้าอยากทำจริงๆก็คือไปทำกับช่างบริษัท
เทียบค่า volume ไม่ได้ไม่ตรง
ตัวนี้ test calibrate ก็คือหน้าแรก อันนี้ผมจะแนะนำเฉพาะที่ทำได้ครับพี่ที่ที่ว่าไม่ต้องใช้เครื่องมือ ก็ตัวนี้ touch screen ในกรณีที่ว่าใช้ touch screen ส่วนมากพยาบาลเล็บยาวครับเขาจะใช้เอ้ยมันไม่ตรงตำแหน่งอะไรประมาณนี้ก็คือวิธี
ยี่สิบกับห้าร้อย
พี่ก็ลองเข้าไปเข้า service mode แล้วก็ adjust แล้วก็เข้าไปที่สตาร์ทได้เลย
ในการ
มือเราเนี่ยมันจะมีกากบาทอยู่แล้วก็กด
ตัวเนี้ย
เพื่อ calibrate ให้มันมีความแม่นยำขึ้น
เฉพาะ
มันจะเร็วขึ้น
ก็คืออาจจะไม่ตรงกัน
แล้วก็กด apply ก็เสร็จแล้ว
แท่งอื่นอาจจะเป็น
แล้วก็มา test ดูว่ามันเร็วขึ้นไหม แม่นขึ้นไหม
เขาจะสอบเทียบมา ตัวนี้จะสอบเทียบกลับไปทุกปีนะครับ ตัวนี้ จะเป็นการ recheck
ตัวนี้ผมผ่านนะฮะ touch screen ส่วน Inspire ก็คือเป็นการ test Inspire Valve ครับซึ่งเป็นในเครื่องที่ว่าทฤษฎีเมื่อเช้ามี Inspire มี Pressure จะต้องมี Pressure Gauge ก็ตัวนี้จะต้องทำตาม manual ทุกขั้นตอนเพื่อที่จะให้ความแม่นยำของเครื่อง ตาม manual ที่สุด แล้วก็ test Expire ตัวนี้มันจะ test เยอะกว่าตัวกัน
มา ยี่สิบ นะครับ
ก็ โอ ทู Cell โอ ทู Cell นี้ก็คือจะต้องต่อไป line flow sensor อ่า flow sensor มันจะมี สอง แบบคือแบบนี้
ก็มาปรับ
เวลาใช้งานก็คือมันเหมือนกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็น
ไม่ตรง
reuse เอ้ย dispose ป่ะ
reuse ครับ
อ๋อ reuse เหมือนกัน
ที่ ยี่สิบ จะมี
แต่ว่ารูปทรง
มันก็มัน reuse นะครับอบแก๊ส
แต่มันก็ใช้ได้นะ
ใช่ครับอบแก๊สได้
ของบอร์ดเซล
ก็มันจะใช้
มันมันมีแบบ reuse ด้วยใช่ไหมครับ
คือมันกำลังจะ reuse ที่มันแบบว่าสามารถ autoclave ได้เลยครับ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้
อันนี้ก็เราจะเลยบอกว่าเวลาจะนั่นก็คือแช่น้ำยาหรือไม่ก็อบแก๊ส
ครับ
ก็คือทำความฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิไม่สูงมาก
ครับ
ในเมื่อคุยกันในรายการก็ก็ขั้นตอนการทำความสะอาดก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าอบแก๊สกับทำความสะอาดก็คือแช่น้ำยา แล้วก็ ถ้ายืดอายุการใช้งานให้มากที่สุดอ่ะอย่าใช้ลมเป่าหรือปากกาจิ้มบางที สังเกตดูดีๆมันจะมีลิ้นบางๆฮะ membrane บางๆมันจะต้องอยู่ตรงกลางบางทีเฮ้ยมันเบี้ยวเอาปากกาจิ้มถ้าปุ๊บเนี่ย volume มันจะไม่ตรงแล้ว calibrate flow sensor มันจะไม่ผ่านครับ แล้วบางโรงพยาบาลก็ใช้ลมเป่า เท่าที่ผมเคยเห็นช่างโรงพยาบาลที่ไหนผมจำไม่ได้เขาเขาเขาทำ ลมเบาๆอ่ะพี่ลมเบาๆต่อต่อที่สายเนี่ยต้องสองข้าง
เอาจากสายเนี้ยครับ
ปล่อยลมเบาๆแล้วลมก็จะค่อยเป่าน้ำให้มันแห้งไปเอง
ได้ใช่ไหม
ได้
แต่ต้องเบานะครับพี่
ตอนตอนอยู่โรงพยาบาลผมใช้ไอ้เนี่ยออกซิเจนนะครับ
ครับ อืม
เปิดโฟเบาๆฮะ
ครับ
เหมือนเราตากผ้าฮะในโหลมันก็จะค่อยแห้งๆไป
อืมแห้ง
มัน
เนี่ยคือกระบวนการดีที่สุด
มันมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมข้อควรระวังเยอะมากสำหรับ flow sensor เนี้ยแล้วทำไมเรายังต้องใช้ที่มันเป็น mem membrane อย่างนี้อีก
ครับ
นะครับสาเหตุที่เราใช้เป็น membrane แบบนี้เนื่องจากว่าถ้าถ้าในทางเครื่องมือวัดนะครับพี่จะสังเกตว่าไอ้นี่คือเรียกว่าเป็น variable orifice ในทางเครื่องมือวัดเนี่ยคือ variable orifice เนี่ยถือว่าความแม่นยำมันสูงที่สุดแล้วนะครับก็เราก็เลยยังคงใช้อันนี้อยู่นะครับพี่จะสังเกตว่าพอเรามี membrane อย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะทำให้ความต่างของ pressure ของสองฝั่งเนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เป็น variable orifice อย่างเงี้ยครับหรือเป็นถ้ามันเป็น fixed orifice เนี่ยความต่างของมันมันจะไม่เห็นชัด มันก็เลยอาจจะทำให้ความ error เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเรายังเราเราเลยยังคงใช้เป็น variable variable orifice อยู่
ตัวหน้าหน้านี้เป็นการดูดูเฉยๆดูค่าที่เรา cal คา calibrate เมื่อกี้ฮะ ว่า มีเท่าไหร่เท่าไหร่ที่ที่เขา test มาวาล์วยังไง โอ ทู cell ยังไงที่มี offset มี gain เท่าไหร่ที่ calibrate หน้าหน้าก่อนหน้านี้ส่วนตัวนี้ ห้ามเลยครับ ถ้าสมมติว่าพี่เผลอไปเกียบเซตปั๊บ ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องมันจะหายไปหมดเลย
กดเซตเนี่ยนะ
ครับคือ
เคลียร์เลยใช่ไหม
refault คือกลับไปที่โรงงานนะฮะคือข้อมูลที่โรงงานเขาผลิตมาเราก็ต้องมาแก้ไขทีละตัวทีละตัวถามว่าเครื่องเจ๊งไหมมันไม่เจ๊งครับ
มันล็อกไม่ได้เลยฮะล็อกได้ไหม
อ่าล็อกเราไม่ได้คือช่างโดยโดยปกติ
พูดถึงว่าล็อกปุ่มไม่ให้กดอะไร
อ๋อไม่ได้คือโดยปกติช่างเขาจะรู้อยู่แล้ว
เลยฮะ
ครับก็คืออะไรที่ว่าเรา fail ก็มี กาลิก็มี คือโดยปกติแล้ว พวกช่างเองอ่ะก็คือมักจะรู้อยู่แล้วว่าไม่ควร Factory
เออใช่
ก็คือฮะ Factory ก็คือเราจะรู้อยู่แล้ว ความเข้าใจ ตัวนี้ component component ก็คือเราสามารถเหมือนกับ preventive maintenance นะพี่ก็คือเราสามารถ test ได้ว่าลำโพงดังไหมอะไรดังนะก็คือเรา test ได้ที่เราสามารถทำได้ก็คือหนึ่ง alarm อ่าตัวนี้ลำโพงเริ่มไปแล้ว
อืม
แต่
มีเสียงมีสีสีเขียวไหม มีสีแดงติดไหม
เลด
อ่าประมาณนี้ตัวนี้ก็ alarm test test not อ่า test not
ไม่รู้ว่าค่ามันจะเทียบเกิดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทางโรงพยาบาลว่าจะ
สองตัวนี้จะ test พวกพัดลมแต่มันจะนาน ผมขอข้าม ตัวนี้ก็เหมือนกันข้าม แต่จริง ๆ มันจะมีวิธีบอก ถ้าเรากดสตาร์ทปุ๊บมันจะมีวิธีบอก อ่ะไหนๆเขาทำให้แล้วอ่ะ
จากเสียระหว่างนั้นก็จะ
Alarm ติดไหมโอเค Alarm light on ไหมค้างไหม
อ๋อนานนี่คือไล่นานใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับผมเราก็ต้องมาอ่านอย่างเงี้ย Test the alarm siren คือกด alarm
อ๋อ
on โอเค
ไล่ไป
Alarm off ไหม
เออ
คือกดมันก็ไม่ขึ้น
อืม
โอเค
อืม
Confirm alarm light off กด โอเค Alarm siren button กด alarm ปั๊บ Plan B กดพัดลมให้มันหยุด มันจะ alarm ตัวนี้อ่า
อืมให้
พัดลม fail ปล่อย กดโอเค อ่า test fail จริง ๆ มันจะต้องทำตาม step ให้มันหมดอะครับ
อืม
บางทีเมื่อกี้ผมอาจจะข้าม step ไป ไม่ได้อ่านดี ตอนนี้ก็ตัวนี้มันจะต้องปิดปิดเครื่อง กด start ปุ๊บมันจะต้อง test watchdog timer self test ใหม่คือต้องปิดเครื่องมันช้า ขอข้ามไป ตัวนี้ที่สำคัญสมมุติว่ากรณีที่ว่าปุ่มใดปุ่มหนึ่งใช้งานไม่ได้ ก็คือสมมุติว่าเขาบอกว่าพ่นยาไม่ได้ เราเข้ามาหน้านี้เลย user interface กด test keypad keypad เสียไหม เขาบอกว่า keypad กดไม่ได้เราก็มา test เนี่ยปกตินี่ ไฟติดปกติอ่าปกติ
มีปริ้นด้วยเหรอฮะ
แล้วก็หนัก
ใช่ไหม
ครับ มีปริ้นด้วยที่เมื่อกี้ครับ
ปริ้นปริ้นออกทางไหนฮะเป็นปริ้น
มีปริ้น อ่าปริ้นที่เรา save ข้อมูลไป
ใช้